ราศีธาตุลม คือกลุ่มราศีที่มีธาตุประจำคือ ลม ซึ่งเป็นธาตุแห่งความคิด การสื่อสาร เสรีภาพ และการเปลี่ยนแปลง คนที่เกิดในราศีธาตุลม มักจะฉลาด ไหวพริบดี คิดเร็ว คล่องแคล่ว มีมนุษยสัมพันธ์ดี และชอบอิสระ ราศีธาตุลมมีทั้งหมด สาม ราศี ได้แก่ หนึ่ง ราศีเมถุน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สื่อสารเก่ง ชอบเรียนรู้หลายสิ่งในเวลาเดียวกัน มักมีสองบุคลิกในคนเดียว สอง ราศีตุล ยี่สิบสาม กันยายน ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม รักความยุติธรรม มีเสน่ห์ มีทักษะในการเข้าสังคม ชอบความสมดุล สาม ราศีกุม ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ คิดล้ำหน้า เป็นนักปฏิวัติ ชอบความแปลกใหม่ เป็นตัวของตัวเองสูง ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ราศีธาตุลม เมถุน ตุล กุม จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ โดยเฉพาะจากดาวยูเรนัสเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ถือเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้ และสื่อสาร ชาวราศีเมถุน ดาวยูเรนัสเข้าสู่ราศีเมถุน เริ่มการเปลี่ยนแปลงระยะยาวเรื่องสติปัญญา การสื่อสาร และความคิดสร้างสรรค์ พลังงานในเดือนนี้ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพลูโต ร่วมแรงกระตุ้นให้มีแรงใจ ช่วยให้ชาวราศีเมถุน บรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้น มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงชาวราศีเมถุนกันครับ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะเมื่อดาวยูเรนัสกำลังเข้าสู่ราศีเมถุน ซึ่งเป็นจังหวะสำคัญระดับเปลี่ยนชีวิตได้เลยครับ ดาวยูเรนัสเข้าสู่ราศีเมถุน ยูเรนัสคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง ปฏิวัติ สิ่งใหม่ สิ่งแปลก และเทคโนโลยี เมื่อเข้าราศีเมถุน ซึ่งเป็นราศีประจำการสื่อสาร ความคิด การเรียนรู้ จะกระตุ้นให้ชาวเมถุน หนึ่ง คิดแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง สอง กระตุ้นให้สนใจเทคโนโลยี นวัตกรรม หรือแนวคิดใหม่ๆ พร้อมเริ่มต้นสิ่งที่ไม่เคยกล้าทำมาก่อน เช่น สร้างธุรกิจส่วนตัว เปลี่ยนอาชีพ เขียนหนังสือ เปิดช่อง YouTube หรือเรียนสายงานใหม่ๆ ชาวเมถุนจะปรับตัวเก่งขึ้น ตอบสนองต่อโลกที่เปลี่ยนเร็วได้ดีกว่าแต่ก่อน นี่คือการเปลี่ยนแปลงระยะยาว อาจกินเวลาหลายปี และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในชีวิตคุณ ด้านพลังงานรวมจากดาวศุกร์ ดาวอังคาร และดาวพลูโต ช่วยเสริมพลังใจ แรงผลัก ความรัก และอำนาจภายใน ดาวศุกร์ส่งเสริมเสน่ห์ ความรัก และศิลปะ ช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ได้ดีทั้งในชีวิตส่วนตัวและการงาน ดาวอังคาร เพิ่มพลังขับเคลื่อน การลงมือทำจริง คุณจะมีแรงผลักดันสูง เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ดาวพลูโตเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบลึกซึ้ง ทำให้คุณกล้าเปลี่ยนตัวตน หรือปิดประตูเก่าเพื่อเปิดประตูใหม่ ช่วงเดือนนี้จึงเหมาะกับการ ลงมือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ปรับบุคลิกภาพ พัฒนาทักษะ เคลียร์สิ่งค้างคาใจ หรือคนที่ไม่จำเป็นในชีวิตออกไป ด้านโชคลาภมีแนวโน้มเข้ามา มีเกณฑ์ได้โชคจากการเจรจา การเดินทาง การใช้คำพูด การสื่อสาร เช่น จะส่งผลต่อการขายของให้ดีขึ้น มีคนแนะนำงานใหม่หากคุณกำลังหางาน หรือต้องการย้ายงาน ก็ควรรับไว้พิจารณาดูนะครับ และหากคุณทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ลูกค้าเก่าจะกลับมาซื้อซ้ำ หรือจะได้รับโชคเล็กๆ จากการเสี่ยง แต่ต้องใช้เหตุผลไม่ใช่อารมณ์ ข้อควรระวัง อย่าตัดสินใจเร็วเกินไป หรือเชื่อคนง่าย ตรวจสอบข้อมูลให้ครบก่อนลงทุนหรือเซ็นสัญญา X สรุปแบบละเอียดอีกครั้ง ดวงใหญ่ ดาวยูเรนัสเข้าราศี เปลี่ยนชีวิตเปิดยุคใหม่แห่งความคิด ดวงเสริม ดาวศุกร์ อังคาร พลูโต พลังแรง เสน่ห์เพิ่ม มีแรงผลักเปลี่ยนตัวเอง โชคลาภ มีเกณฑ์เข้ามาแบบไม่คาดคิด จากคำพูด การเจรจา หรือการเดินทาง คำแนะนำ ใช้โอกาสนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตด้านดี อย่าประมาทและอย่าเร่งรีบ ชาวราศีตุล โฟกัสเรื่องความสมดุล ช่วงต้นเดือนอาจมีเหตุร่วมกับดาวศุกร์และยูเรนัส สี่ กรกฎาคม นำมาซึ่งความสดใสในความสัมพันธ์และความคิดสร้างสรรค์ที่พุ่งไกล โอกาสเรื่องงาน คุณอาจได้รับโอกาสใหม่ๆ ด้านการงาน หรือถูกเปิดทางพบพันธมิตรที่เหมาะสมในงาน และอาจเห็นการเปลี่ยนด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วย เรามาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมแบบละเอียดสำหรับชาวราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ โดยเฉพาะช่วงที่ดาวศุกร์ร่วมกับดาวยูเรนัสในวันที่ สี่ กรกฎาคมว่า มีผลอย่างไรกับชีวิตคุณ จุดโฟกัสหลักประจำเดือนกรกฎาคมนี้ ความสมดุลและแรงบันดาลใจใหม่ ชาวราศีตุลขึ้นชื่อเรื่องการแสวงหาความกลมกลืนและสมดุลในชีวิต เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่คุณจะได้รีเซ็ตและหาจุดลงตัวใหม่ทั้งในเรื่องงานและความรัก ช่วงต้นเดือน ดาวศุกร์บวกดาวยูเรนัส ย้ายในวันที่ สี่ กรกฎาคม ดาวศุกร์เป็นตัวแทนแห่งความรัก ความสัมพันธ์และศิลปะ จับมือกับดาวยูเรนัส เป็นตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลงทันทีทันใด ความคิดสร้างสรรค์และสิ่งที่ไม่คาดคิด ส่งผลให้เกิดพลังงานที่สดใหม่ในเรื่องความรักและแรงบันดาลใจเชิงสร้างสรรค์ ถ้าคุณทำงานด้านศิลปะ ดีไซน์ การเขียน หรือสื่อสาร คุณอาจได้ไอเดียใหม่ที่ปิ๊งขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว คนโสดอาจเจอคนที่รู้สึกคลิกอย่างรวดเร็ว คนมีคู่จะมีโอกาสเติมความหวานหรือลองทำสิ่งแปลกใหม่ร่วมกัน โอกาสในเรื่องการงาน มีแนวโน้มจะได้รับข่าวดี เช่นข้อเสนอใหม่ การโปรโมท หรือมีผู้ใหญ่สนับสนุน อาจได้ร่วมงานกับพันธมิตรที่มีแนวคิดสอดคล้องกับคุณ ถ้าคุณทำงานประจำ อาจมีโครงการใหม่ที่คุณได้แสดงศักยภาพเต็มที่ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว อาจได้เจอลูกค้าใหม่ หุ้นส่วนใหม่ หรือขยายตลาดจากไอเดียที่ไม่เคยคิดมาก่อน ความสัมพันธ์ส่วนตัว ความสัมพันธ์จะมีจุดเปลี่ยน เช่น การปรับความเข้าใจกันครั้งใหญ่ การพัฒนาไปอีกระดับ หรือการยุติความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลเพื่อเปิดทางใหม่ สำหรับบางคน ช่วงนี้อาจนำไปสู่การปล่อยวางเพื่อหาความสงบในใจ สรุปคำแนะนำ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด เพราะมันอาจเป็นโอกาสทอง ใช้จุดแข็งของคุณคือความยืดหยุ่น และการมองมุมหลายด้าน เพื่อเจรจา จัดการ และสร้างความสมดุลในชีวิต เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองในเรื่องความรักและความคิดสร้างสรรค์ สิ่งที่รู้สึกใช่จะนำทางคุณไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีกุม สร้างวินัยใหม่ ในช่วงนี้คุณอาจรู้สึกอยากปรับปรุงกิจวัตรประจำวัน ให้มีสุขภาพหรือระบบชีวิตที่เป็นระเบียบมากขึ้น เน้นงานประจำ เป็นช่วงเวลาดีที่จะเริ่มวางแนวทางเพื่อความสำเร็จระยะยาว โดยเฉพาะด้านงานและสุขภาพ เรามาฟังคำอธิบายอย่างละเอียดสำหรับชาวราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และพลังของดวงดาวส่งผลอะไรกับคุณโดยเฉพาะ โฟกัสประจำเดือนกรกฎาคมนี้คือ ต้องสร้างวินัยใหม่ บวกสร้างความมั่นคงระยะยาว เดือนกรกฎาคมนี้เป็นช่วงที่พลังงานของจักรวาลเน้นให้คุณ จัดระเบียบชีวิตใหม่ โดยเฉพาะในเรื่องงาน สุขภาพ และกิจวัตรประจำวัน คุณอาจเริ่มรู้สึกอยากลุกขึ้นมาจัดระบบตัวเองอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน และนี่ก็เป็นโอกาสดีที่ควรลงมือจะเริ่มทำอย่างจริงจัง สร้าง สร้างวินัยใหม่ สุขภาพ ร่างกายและจิตใจ พลังงานของเดือนนี้กระตุ้นให้คุณ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในสู่ภายนอก เหมาะกับการเริ่มออกกำลังกายอย่างมีเป้าหมาย วางแผนมื้ออาหารเพื่อสุขภาพ ปรับตารางชีวิตให้ตื่นนอนเป็นเวลา ฝึกสมาธิ หรือพัฒนาสติปัญญาภายใน เช่น อ่านหนังสือ หาความรู้ใหม่ เหมาะกับการเลิกนิสัยเก่าที่บั่นทอนสุขภาพ เช่นนอนดึก กินจุกจิก หรือการผลัดวันประกันพรุ่ง ด้านงานประจำ วางรากฐานเพื่ออนาคต เดือนนี้เหมาะกับการวางแผนงานระยะยาว สร้างระบบการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ปรับเป้าหมายการเงินหรือการเติบโตในงาน เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะส่งผลดีในระยะยาว ผู้ที่ทำงานประจำจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาโปรเจกต์ หรือลงมือทำอะไรอย่างต่อเนื่องและมีวินัย คนทำงานอิสระหรือธุรกิจส่วนตัว จะเริ่มเห็นความสำคัญของการมีระบบ ไม่ใช่แค่ทำตามอารมณ์หรือแรงบันดาลใจ ควรหาระบบมาช่วยเพื่อให้ทำงานสะดวกขึ้น
หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์คำว่า สาธุ เก้าสิบเก้า เพื่อเปิดดวงชะตา ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หากท่านชอบการดูดวง ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube สรุปดวงด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามดวงของท่านในทุกๆเดือนก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ